ศึกประชันคาตานะใหม่ ห้าถึงสิบสี่ กันยายน มีทั้งสกินคาตานะใหม่แล้วก็สกินคาตานะเก่านะ แล้วก็มีสกินคู่หูใหม่ด้วยไวโอจากวดเฮ้ย ไม่ใช่สิ แฟรงค์แฟรงค์เออ ตัวหมาป่านะครับนี่ แล้วก็มีหน้ากากกล่องดวงใจเยอะแยะมากมาย ผมก็เลยเลือกเอาที่ผมไม่มีนะฮะ ก็คือสกินคาตานะแล้วก็สกินคู่หู ซึ่งน่าตกใจฮะ ที่สกินคาตานะเนี่ยออกเป็นครั้งที่ สี่ ในตู้นี้เริ่มสุ่มที่ เก้า เพชรนะ ใครที่ไม่รู้จะเติมเพชรร้านไหนก็ทักมาเติมร้านผมได้นะครับนะแล้วก็ตำนานปืนคู่บู๊สุดซ่านะครับ กิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่วันที่ ห้า นะครับผมโอ้ยขออภัย กิจกรรมเมื่อกี้นี้เข้ามาวันที่ ห้า นะคาตานะ ส่วนปืนคู่เนี่ยเข้ามาวันที่ สองถึงสิบสี่ กันยายนก็อันนี้เนี่ยผมสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่สุ่มรีบๆไปสุ่มนะ แล้วก็มาพร้อมกับแฟชั่นของดันเต้แล้วก็ไอตัวเนโรก็เป็นพี่กับน้องกันเนาะดันเต้กับเนโรสามถึงสิบสี่ กันยายนนะครับ การกลับมาของนักล่าปีศาจดันเต้และเนโรผมบอกเลยว่าแฟชั่นแล้วก็สกินปืนแล้วก็สกินมอไซค์แล้วก็ท่าทางเนี่ยค่อนข้างจะ rare นะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็รีบจับจองไว้นะครับ ส่วนตัวผมมีครบเรียบร้อยแล้ว ผมคงไม่จำเป็นจะต้องซื้อหรือต้องสุ่มนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนใครที่อยากจะสุ่มหรือว่าไม่มีเพชรนะครับเติมเพชรร้านลุงแว่นได้นะครับ รับเติมเพชรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับหน้าตาของสกินปืนและแฟชั่น สกินปืนเนี่ยจะเป็นตัวนี้ตัวอีโบนี่และอีโวลี่นะอีโบนี่และอีโวลี่ตัวนี้เป็นสกินปืนพกคู่ ผมแนะนำเป็นเล่นพกคู่ดีกว่านะ ใครที่ได้ปืนเดี่ยวก็ดีเหมือนกันนะ เป็นปืน ยู เอส พี แล้วก็ ยู เอส พี สองกระบอกนะ เป็นปืนคู่แล้วก็ปืนปืนแยกเดี่ยวออกมานะครับ สกินมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็บวก stat ด้วย เทียบกับรถอื่นๆก็ค่อนข้างจะเท่พอสมควรนะ แล้วก็มีท่าเปิดตัวด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู เข้าไปที่โปรไฟล์ปึ๊บ นี่นี่เห็นไหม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 ก็จะแบบตีลังกายิงปืนออกมาแล้วก็ติด slow นิดหน่อยกระสุนสี่เม็ด เป็นท่าใหม่นะของ Devil May Cry นะครับ ตัวนี้ก็ใครที่พลาดรอบรอบก่อนนะเนี่ย แนะนำว่ารอบนี้ต้องรีบซื้อนะ เพราะว่าวางขายเนี่ย มันมันเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มาแบบทุกวันทุกรอบนะ ตั้งแต่วันที่ สอง สาม ถึง สิบสี่ กันยายน ต้องรีบจับจองกันนะฮะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับ นี่ตัวนี้โคตรเท่เลยนะฮะ ใครที่อยากได้ถ้าเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ยจะได้รับก็ต่อเมื่อเราครอบครองแฟชั่นของดันเต้หรือเนโรนะครับ ถึงจะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นี่ฮะเห็นไหมฮะพอเป็นรูปลักษณ์ก็จะเป็นท่าตัวนี้แหละ อย่าลืมไปจัดกันนะฮะสอง สาม ถึง สิบสี่ กันยายนสำหรับกิจกรรมปืนพกคู่แล้วก็แฟชั่นเนโรแล้วก็ดันเต้นะครับ แล้วก็ยังมีสกินอื่นอีกเยอะแยะด้วยนะครับในการ collab ของ Devil May Cry ห้า นะครับ เอาละตัวต่อมาครับผมจะรีวิวของเข้าใหม่นะ ของเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ก็จะมี สอง ตัวก็คือสกินหมัด สกินหมัดตัวนี้เป็นสกินเก่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวละครตัวใหม่ซูซี่ตัวนี้ ตัวละครซูซี่เนี่ยหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้ความสามารถของเธออยู่แล้ว ส่วนใครที่ไม่รู้ผมจะบอกให้ ตัวละครซูซี่นะครับเมื่อเราสังหารศัตรูเราจะได้รับเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญ หรือเมื่อเพื่อนเรากำจัดศัตรูที่ขึ้น mark บนหัวจะได้รับเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ความสามารถก็จะมีประมาณนี้แหละ คือมันยิงแล้วได้เหรียญอะ <laughs> ถ้าเรายิงตัวไหน down หรือว่าตัวไหนล้มเนี่ยก็จะได้เหรียญ สามารถใช้ได้ทั้งหมดทั่วไป เออเออโหมดทั่วไปโหมดลง rank โหมด สี่ วี สี่ ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นในโหมดอะไรก็ได้ ยกเว้นโหมดสร้างห้องกับโหมดโซนฟรีสไตล์ไม่มีนะครับ มีแค่โหมดลง rank สี่ วี สี่ และทั่วไป แล้วก็ โอ้ยลูกค้าทักมาเติมเพชร โอเค ไม่เป็นไร เราทำคลิปก่อน อ่ะ โอเค กลับมากันต่อนะครับ ตัวละครซูซี่นะครับ มีชื่อว่ามาร์คเงินนะครับ ตามที่ผมรีวิวความสามารถแล้วก็บอกความสามารถไปนะฮะ ซึ่งใครที่ติดตามช่องผมบ่อยๆเนี่ยจะรู้อัปเดตเกี่ยวกับเซิร์ฟนอกนะ เพราะฉะนั้นตัวละครซูซี่เนี่ยไม่มีอะไรยากนะครับ มันนี่มาร์คก็คือยิงศัตรูล้ม หรือว่าสังหารศัตรูจะได้รับเหรียญมา หนึ่งร้อย เหรียญ หรือว่าเมื่อเพื่อนเรากำจัดศัตรูที่มีมาร์คขึ้นบนหัว ก็จะได้รับเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ถ้าเรากำจัดได้ก็ได้เหรียญ ความแตกต่างกันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ยิงง่ายได้เหรียญ <laughs> แค่นั้นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้จะได้รับในวันที่เก้านะครับ ตัวละครตัวนี้จะมาวันที่เก้าในกิจกรรมแจกฟรีนะครับ ใครที่อยากได้ก็รอเล่นกิจกรรมได้ในวันที่เก้า ซึ่งกิจกรรมผมทำไว้แล้วเรียบร้อยรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยววันที่เก้าจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็สกินอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสกินหมัดนะครับ หมัดน้ำแข็งตัวนี้ก็มาวันที่เก้าเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวละครซูซี่นะ แต่สกินหมัดตัวนี้จะต้องเสียเงินซื้อนะครับ หรือว่าใช้เพชรซื้อนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นหมัดที่ค่อนข้างจะหลายคนต้องการนะครับ หมัดน้ำแข็งนะ ตัวนี้เลยนะ มาวันที่เก้าเหมือนกัน แต่กิจกรรมจะมารูปแบบไหนผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะมีตัวคาตานะตัวใหม่ด้วย โอ้ รู้สึกว่าพักนี้คาตานะออกบ่อยมาก แล้วก็มีพวกสกินล่ม สกินกระเป๋า สกิน airboard นะครับ มีเยอะมากในกิจกรรมของหมัดน้ำแข็งตัวนี้ หลายคนเรียกร้องให้กลับมาเยอะนะ รอบนี้ถ้ากลับมาแล้วก็รีบซื้อกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับกิจกรรมใหม่แล้วก็ของใหม่ทั้งหมดในคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ